เป็นตะมาอยู่เป็นเคยเป็นอยู่ได้หลาว่าได้ที่เรื่อย
ป้าดอยู่บ้านบ่เคยขัดเคยถูจักเทียพี่น้องมามานี่เฮ็ดซุแนวพี่น้อง
อยู่บ้านเพิ่นอย่านิ่งดูได้ผู้ดำไม่บริการอีกนะพี่วุฒิ
พี่ผมใช้
นี่
เอาบอกคิดว่าไปคิดไปเอามาเอง
มีบริการพัดลมด้วยนะคะ น่ารักมากเลย มันต้องขัดขนาดนี้เลยเหรอนนท์
พี่
เอาเงาตาแตกเลยใช่ไหม
เงาอ่ะพี่
เออว่ะเฮ้ย เฮ้ย มันคือเงาแท้
มันทองใหม่
เอามันเงาไปยังวะ
ปาด
เงาคักเงาแน่เลยว่ะ
เอาวายเธอแม่ปะนี่
โผดโพบอกโม่บอกแตงเหลียงวับ
วายแม่
ว่า
ก็มันเงาจริงๆอ่ะ
มือของใหม่เลย
เออจริง เดี๋ยวส่องกระจกกัน
เงากว่าของไหมกันยังวะ ส่องกระจกได้เลยอ่ะ
ไปฝั่งนี้ไม่มี
ยี่อีนี่เป็นไผเย้ อีนี่เป็นไผนี่แม่
ค่ะเร็ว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 พนักงานคนใหม่เดี๋ยวไม่จ่ายค่าจ้าง
ไอ้
มาตรงประเทศ
ค่ะเร็วค่ะ
จะคล้องไปเลาะมาเบา ขวนนั่ง
เขาไปโละที่ไหน
เลาะแหละ
เขาไปทำงาน
เออไหนพี่ดูขาซิ เดี๋ยวอัปเดตหน่อย
แห้งแล้ว
สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ
คันมากจะบอกให้
เด็กแว้น
ร้อยแปดเอาไหม
สัญลักษณ์เด็กแว้น
เอายาทาไหมร้อยแปดสิบใจมา
อะไร ไม่จ่ายแล้ว
แม่ไม่ได้จ่าย
แม่บอกว่ารอเอาเอง
แม่บอกว่ารอยเอากับเอง
อยู่ไหน
เอาเอาเงินมาก่อนของถึงจะถึงมือ
ถึงแล้ว
เอ๊ะ
โอ้พนักงานจ้างมาแพงไหมนี่
แพงมากค่ะ เพื่องานนี้ต้องเดินทางมา
โอ้โห
เบียร์สามขวดครับบ่แพงไปไหนครับ
ไกล ไปกลับไปกันเถอะ
<laughs> เงาตาแตกเลย
ค่ะค่ะค่ะขัดด่วนค่ะ ต้องทิ้งระยะห่างด้วยนะคะหนึ่งเมตรค่ะ
อุ้ย ปิดจมูกด้วยค่ะ
ใช่ไหมก่อน
สองร้อยค่ะ โอ้สองหมื่นค่ะ
มันติดตั้งแต่เรามาหากันแล้ว
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ชิวๆค่ะ ช่วยหนุ่มนนท์ขัดกระจก
สลอมเด้อ แม่เขานั่งกดโทรศัพท์ลูกเขาก็เดินต้องแนงต้องแนง
ไอติม
ตีมมานี่มาตีม โอ้โอ้
โอ้ตาแตกเลยว่ะ
อ้าวมากินนี่แล้ว ถ้าพี่ตีใช้พี่ตีใช้อะไรใช้อะไร
ใช้ตัวนี้แหละแต่พี่ผสมน้ำนนท์ไม่ผสมน้ำ
นนท์เอาเพียวๆอ่ะ
เขาต้องผสมด้วยเหรอ
แบบนี้แหละแล้วแต่
ก็ตามตามสูตรแล้วเขาให้ผสมน้ำ
แบบนี้แหละ
มันรู้สึก
ของนุ่นว่าไม่ก็ใช้แบบนี้ใช่ไหม
มันไม่เคยซื้อ
ก็เนี่ยของหนูหนูซื้อมา
เปิด
ไม่หมายถึงใช้ใช้แบบนี้ไม่ได้ผสมน้ำ
ขวดเท่าไหร่ ขวดเท่าไหร่
แปดสิบมั้ง
เป็นสิบกว่าบาท
แปดสิบเก้า
เอาก็ถือแฉะ
พี่ซื้อ
ขัดด่วนๆค่ะ
ไอติม ไอติม ติม กินอะไรนะ คือมิดเถอะวะ ยายจ้า ยายจ้า โอ้เงาตาแตก
หมดจะส่ง
ส่องกระจกอีก
เบื่อเหี้ยเหม็นสลบแล้ว
กระจกเซลล์กระจกตาย
พี่มันชอบมันชอบตุดมันตุดแล้วมันก็กำตุดแล้วมาใส่ก้น
จริงเหรอ
นนท์ทำไมเป็นคนแบบนี้นนท์
จริงเหรอนนท์
สร้างเรื่องขึ้นมาเอง
ฮะ
สร้างเรื่องขึ้นมาเอง
แน่ใครโกหกอ่ะ
เฮ้ยพี่มันมีกลิ่นมาด้วยจริงๆแล้วค่อยกำมาแล้วเปิดอย่างเงี้ย
ตดใครตดนุ่นหรือตดนนท์
เอาผู้ใดสิเอาโต๊ดผู้หนึ่งไปกำให้ผู้หนึ่ง ก็ต้องตะของโต๊ดตัวเนาะ เอามีด้วยเหรอนี่อะมีด้วยเหรอ ตีเข้าปะโต๊ด
บ่แมนเขาหมายถึงว่าผู้ใดเป็นคนจำไปไทย
เอากำ
นุ่น
ก็นี่เด้
เอา
ไม่ใช่นุ่นพี่
นุ่นบอกว่านนท์
เอา
อะไร
นนท์บอกว่านุ่น
นุ่นตดแล้วกำเราไปใส่นน
ใช่
มั่วตัวอะไร
เอา
เอา <laughs> เอาใครใคร
นุ่นเลย
โทษกันไปโทษกันมาเราปะเนี่ย
เอาลูกเด้อลูกเด้อลูก บักทุเรียนแก่แล้ว พี่วุ้นน่ะเด้อ
เป็นไร
ไม่กินบักทุเรียนล่ะ
เอา ก็ลูกเจ้าตัวเจ้ารับผิดชอบเอาว่า
เอามาแกะ
ป้าหน่วยหนึ่งสองพี่น้องนะแม่ได้กินน้ำบ่ล่ะ
บอ แม่เราบ่กินดอก
ว่าเจ้าแหม แม่น่ะหมายถึงตัวเจ้าแหม
ปล่อยบ่
อืม เออดีแล้วละ <laughs> หน่วยบักอย่างไงแกะออกเลยแค่สองหิม แต่ว่าหิมหนึ่งใหญ่หิมหนึ่งหน่อย
เกิดไปเอามีดบนร้านมาแม่
โอเคค่ะคลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ สาระไม่มีค่ะนั่งขัดกระจกไปวันๆ วันนี้มีพนักงานมาเพิ่ม
แม่ตอนไปอยู่บ้านบ้านหนูจริงนะ
ตัวไหนไป
อะไร ไปตอยกินเลย กินเลย
เดี๋ยวมันจะเก็บอะไร
เหมือนไข่กับไข่เออไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
เจ๊จ๋า